งานเหนื่อย บางท่านก่อนหน้านี้บอกเลยนะคะ ดาวประจำตัวหยุดนิ่งอ่ะมันเหมือนคนท้อคนแท้อ่ะคนเหมือนกับคนไม่อยากจะทำงานอ่ะหรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะหยุดนิ่งเพื่อกลับมาคิดเป็นช่วงจังหวะสูญญากาศก็ได้เป็นช่วงจังหวะหยุดนิ่งเพื่อกลับมาคิดทบทวนแก้ไขปรับระบบการทำงานของคุณให้มันก้าวหน้าได้เหมือนกัน พยายามกลับมานะปรับแต่คุณต้องมีการปรับแก้ปรับไขหรืองานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เคยหยุดชะงักไปก็ หมายถึงมันเดินหน้าได้ที่แบบว่าจะตัดสินใจฉันทำงานที่เดิมมายาวนานมากแล้ว ฉันต้องตัดสินใจก็เป็นช่วงเวลานาทีที่คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อเปลี่ยนแปลงแต่บางท่านใครที่ทำงานหมดวาระ ก็อาจจะหมายถึงมีโอกาสได้ต่อสัญญาก็ได้บางท่านก็รอคอยข่าวดีอยู่เหมือนกันที่ทำอาชีพแบบว่า พวกงานที่ปรึกษางานโค้ชงานแพทย์งานหมอนะงานโครงการงานโปรเจกต์ใหญ่ๆงานอสังหาเริ่มมองเห็นทิศทางที่ดีค่ะใครอยากจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งทำกินจะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งทำกินรวมไปจนถึงถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไปต่อไม่ไหวคุณก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจ นะคะสละเรือคือการปล่อยเช่าต่ออะไรอย่างนั้นก็ได้บางท่านจะตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงเลยมีเกณฑ์การจบงานเก่าด้วย หรือบางท่าน ย้ายงาน ออกงานก็มีมองในมุมดีๆ กลับมาทำงานร่วมกับเครือญาติเหรออันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะบางท่านก็อาจจะกลับมาทำงานร่วมกันกับเครือญาติก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงอะไรเอ่ย ถ้าไม่ใช่ปรับปรุงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งทำกินน่ะ ก็อาจจะหมายถึงการได้แหล่งทำกินใหม่ไปเลยการย้ายที่อยู่ใหม่ด้วยนะคะย้ายงานใหม่และย้ายที่อยู่ใหม่นะคะตรงนี้บางท่านก็ได้ตัดสินใจไป ไกลบ้านใครทำอะไรร่วมกันกับเครือญาติบางทีก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันอาจจะหมายถึงการตัดจบและการสิ้นสุดอะไรปัญหาเก่าๆที่ทำงานแบบมีคู่หุ้นส่วนผลประโยชน์ร่วมกันก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะการเคลียร์ปัญหาผลประโยชน์กับคู่หุ้นส่วนค่ะหรือบางท่านอาจจะได้ ตัดสินใจ หุ้นส่วนใหม่ไปเลยก็มีบางสิ่งที่สำคัญในเรื่องของงานคุณกำลังจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง